และส้มตำอยากกินส้มตีนล้อเล่นนะวันนี้อยู่ในนารากะนะครับ ก็มันเป็นเกมที่ผมยังไม่ได้หยิบมาเล่นสักทีนะครับ วันนี้ก็เลยจะหยิบมาเล่นซะหน่อยนะ <laughs>
Morris Isle. Here two gods once fought
เราได้เจอให้พระเจ้าทั้งสองคน
and died.
ความเป็นและความตาย หยินและหยางนั่นเอง คือผมเล่นอาชาร์มาเยอะ อันนี้ก็ยังไม่ได้ทำสัก ที
It is a place of war,
สันติและสงครามและ
secrets, and unimaginable power.
ความลับ พลัง อันนี้เป็นแนว Battle Royale นะฮะ ก็คือเหมือน พับจี แต่เป็น พับจี เวอร์ชัน
A place where legends begin,
กับ สันติและนักรบเริ่ม ต้น
kingdoms are ended.
อาณาจักรและ แต่อะไรเก่าๆอะ มากำลังภายใน เล่นไม่ค่อยเก่งนะ ถึงผมจะเล่น พับจี ก็แต่นารากะนี่คือยังไม่ได้หยิบมาเล่นสักที
Many have come to its shores, each with their own reasons, but all
ด้วยความรวดเร็วประหยัด
with the same goal: to attain the power of the dead gods themselves.
ต้นกำลัง ความแปรปรวนเทพเจ้า
Only one of these
รวมคู่เดียว
heroes will find what they seek.
นั่นแหละง่ายๆเหมือน
As for the rest,
ผู้ชนะแหละ
they will find
เริ่มต้น
only death.
มาได้ลองเกมนี้ก่อนจะได้ปีใหม่ผมก็อยากหยิบเกมนี้มาเล่นแหละ แต่มาแล้ว
Quickly, little Viper. You'll want to find the Mask of Immortality before the others do.
เกมนี้ น่าจะสอนการเล่นน่ะ
Where am I?
อยู่ที่ไหน
Find your way
เนี่ย สอนการเล่น
to where the soul blooms grow.
ก็เหมือนการสอนการเล่นธรรมดาแหละ เอาไอ้ <laughs> กูกดไปแล้วมึงก็ยังจะดีเลย ปิงมันเยอะมากเลยอ่ะ
I will be waiting there.
จะตัดช่วงที่มันจะตกลง
More pageantry.
โดดสองทีเหรอ ดับเบิลกระโดดมา มาแล้ว มาก็ซีซั่นหก ไม่ได้เล่นเลยมั้งรู้สึกผมใช้คำว่าโคตรไม่ได้เล่นไหนดูซิมี อะไรเล่นบ้าง
We don't stop until there is no one left to kill.
ตัวใหม่มาเต็มเลย อ่ะ
Justina Gu,
อุ้ย
Winter's Grace.
อะไม่เห็นอะแม่งเกมกินสเปคอยู่กันนะเนี่ย
Huh. Are you sure you can handle me?
เออพอตัวใหม่มาเยอะแล้วแบบไม่ได้เล่นเลยเว้ย
Matari, the Silver Crow.
มันเป็น พับจี แบบ <laughs> เหล็กๆอ๋อ อย่างนี้นี่เอง เป็นพับจีแบบไหนวะเนี่ย
We will discover wisdom or death on the battlefield.
ดูดิ คือสองร้อยกว่าบาท แลกมากับความหัวร้อนเนี่ยนะ <laughs> คุ้มเหี้ยใช้คำนี้เลยดี กว่า
We don't stop until there is no one.
เอ่อ
You can never have too much genius on a team.
ซาจิมิคาโดะ
Actually...
คุรุมิ ใครไม่รู้ นี่ตัวใหม่เหรอ
I'm not afraid of a little blood.
ผิงจิงผิง อยากได้ตัวเนี้ย เล่นไม่ค่อยยากเท่าไหร่
คอยดูฝีมือคุรุมิได้เลย
ฮะ
I'm not afraid of a little blood.
เสียงภาค ใบเฟิร์นเหรอ
The eyes we are born with lie.
ใช่ไหม
There is only one question. Are you worthy?
น่าจะใช่
A choice is merely a question, and I am always the answer.
ถูกต้องด้วยเอกใบเฟิร์นแต่เล่นยากที่ผาย เล่นตัวที่มันเป็นตัวไอ้นั่นดีกว่า
Follow.
Matari, the Silver Crow.
นี่นี่นี่
I'm a good kid. I'm the best drinking partner.
ไป เล่นตัวนี้แหละ อันนี้ลองเฉยๆนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเล่นยังไง ด้วยความที่ว่า เล่นแบบโง่ๆเลย มีทีมละสามมีเดี่ยว อ่ะ แค่ครั้งแรกอะลองดูแล้วกัน แต่ก่อนอื่น ขอดูปุ่มการเล่นก่อน โอเคประมาณนี้ แล้วก็กราฟิก กราฟิก กราฟิกผมขอไม่ทันเลย เดี๋ยวค่อยไปปรับในเกม เออรู้ว่ามันแหลก แหลกมาก อันนี้ผมลงผ่าน เอ่อ ฮาร์ดดิสก์นะ เพราะว่าแนะนำว่าเกมนี้เป็นเกมเดียวที่ควรจะลงใน เอส เอส ดี เท่านั้นนะ ถ้าลงใน ฮาร์ดดิสก์จะกระตุกตามนั้นนะอาจจะเล่นแค่ครั้งเดียวอ่ะ คงไม่เล่นใครไม่ไหวแล้วนะโว้ยกราฟิกเกมนี้ <laughs> โคตรแหลก
Get the flasks! It's time to fight!
เล่นตัวนี้แล้วกันไม่ไหวเรื่องอินเทอร์เน็ตว่ะ แม่งกินสเปคมากเลย ใช่สเปคนี่หว่าเป็นที่เน็ตไอ้เหี้ยเน็ตกากสัตว์เลย <laughs> ผมมีปัญหาเรื่องเน็ตว่ะทุกคน ดูดิ เห็นไหม เน็ตเน็ตมีปัญหาจริง อันนี้เน็ตไม่ค่อยดีอ่ะ เห็นไหมการเชื่อมต่อมาอีกแล้ว โอเคมาแล้วไอ้เหี้ยเน็ตกากสัตว์เลย
An assault.
มา เล่นไงวะ มีคนเน็ตหลุดไปแล้วคนหนึ่ง เนี่ยจริงด้วย ผมว่ามันเซิร์ฟเวอร์มันมีปัญหาว่ะ ตอนเนี้ยเท่าที่รู้มา แล้วมาอัดตอนเน็ตไม่ค่อยจะดีด้วย เออ อย่างแย่เลยทุกคน เน็ตแม่งแย่กว่านี่ โอ้แม่ง โอ้โอ้โอ้ ไอ้เน็ตเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
Follow me, friends. About time things started going my way.
เน็ต อย่างแย่เลย ดูดิ เน็ตแม่งโคตรแย่อะ <laughs> เนี่ยบรรยากาศในเกมอะ มาละมาละเนี่ยดีเลย์สัตว์อะ เกมเริ่มแล้วกูยังไม่นั่นเลย อ๋ออ๋ออ๋อ <laughs> เนี่ยบรรยากาศในเกม ประมาณนี้ มันแก้แพทเรื่องอินเทอร์เน็ตก่อนได้ไหมพวก ถึงว่าเกมมันไอ้นี่ พอผมเล่นมันก็ไม่ ผมแม่งไม่แกะมาเล่นเลยนะแต่ มาดูอีกทีเอา ไอ้เชี่ยชนะเฉยๆเลยเอา เอา เอา <laughs> โคตรบั๊กอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงไม่ไหวละ
The shadow will shortly begin to spread.
Server loss อืม โอ้ย โคตรแย่ครับบอกคำเดียว เน็ตแย่มาก อืม ถึงว่าเกมราคาขายราคาได้แบบนี่ โอ้ดูดิ ไม่ไหว
The shadow thickens.
อยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยอันนี้ อยู่รอบๆนี้โอเค เน็ตเน่าอ่ะบอกคำเดียว มันจะไป random กับเล่นข้างนอกด้วยไง มันก็เลยส่งผลให้ไอเนี่ย กระตุก กระตุกสัสๆอ่ะบอกคำเดียวเนี่ยตอนเนี้ย
Ah! Let the booze flow!
เออ ไอเหี้ยมึงจะ delay อะไรขนาดนี้
Huh?
วะ
Follow me, friends. Why are you attacking me?
โอ้ อืมชนะเฉย <laughs> แย่งเก็บเลยละกัน กูไม่รู้อ่ะ แต่เน็ตแม่งแย่มากอ่ะ เออ ดู ดูจากเกมก็รู้ละไอ้เหี้ยโคตรพ่อโคตรแม่กระตุกอ่ะ
Gotta space it out. No hard feelings, friend.
เออ ดีไปก่อนแป๊บนึง ปิดแม่งหมดเลย โห ไม่ไหวแล้ว เกมนี้เกมมันกากตอนเดียว <laughs> โอเคมา เออ มา แล้วกูกดอะไรเนี่ย <laughs> มา เออ ทีอย่างเงี้ยลื่นแล้ว มาแล้ว เออ แต่ว่ากราฟิกมีผล ไป ต้องขออภัยนะ เดี๋ยวตาหน้าเอาใหม่ ตานี้ชนะแบบมีเพื่อนคอยนี่ให้ เออ ใช้เน็ต ใช้เน็ตให้นี่เกิดประโยชน์ เล่นไงวะ อ๋อ เอ่อ อันนี้ใช่ไหม อ่ะ อันนี้ของไม่ค่อยเทพเลย อันนี้ดีกว่า เออ มาแล้ว พร้อมเปล
Fit as a flask. That's how they say it, right?
เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวตาหน้าเอาใหม่ เหี้ยแม่งดีเลยสัสๆอ่ะ เออ มาแล้ว
Huh?
เฮ้ยหงุดหงิด <laughs> ยิ่งเล่นอยู่แม่งกระตุกชิบหายเลย เน็ตมันเกมบางทีมันเซิร์ฟเวอร์มันชอบดึงไปต่างประเทศไง แล้วพอจะเล่น
The fools have launched an assault.
ไอ้อะไรวะ ให้มัน มันก็ไม่ค่อยจะลื่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดิมึงอะมา ประตูอีกแล้ว นี่ไงยิงอย่างเดียว โอ้ยค้างไอ้เหี้ย
Huh?
เน็ต
What?
เน็ตเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยเอา
Why are you attacking me?
เอา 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 <laughs> เน็ต error หมดเลย เผลอๆการ์ดจอระเบิดด้วย <laughs> อย่างเนี้ยแหละแรงอาถรรพ์มันแรงเสมอ ไอ้
They're hitting me! Stop hitting me.
ไปแล้วกูกำลังสู้กับชาวเด็กที่ไม่โคตรกากเนี่ยนะ เด็กกากกูเลยนะ <laughs> เฮ้ยเอ้ย โอ้ย เออขอบคุณมากเพื่อนเอ
Nothing personal.
อ มันล้านกู อ่า ขอบใจ ขอแล้วกัน เออขอบใจขอบใจ เออไอ้เหี้ยกูโดนกูโดนกระทืบเออมาเออช่วยกูหน่อยเออหอกมาเพื่อนเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวกูแตกเดี๋ยวกูแตกเออ ชาร์จช็อตแม่
We're still friends, right?
งเลย เอาเพิ่มเลือด ก่อน
Like that hangover never happened.
ขอบคุณมากขอบคุณมากงั้นเรียบร้อย เฮ้ย อ่า
Ah, that's some good stuff.
เรียบร้อยไหนดูซิมีอะไรเล่นบ้าง มีหอกมีเหรียญมืด ยังไงไม่รู้อะ รู้ใส่เงี้ยเหรออ๋อโอเค ว่าอยู่ เล่นไม่เป็นนะ ใส่ไงวะ เกมสองร้อยก็ผ่านพองดิไอ้เหี้ยราคาแค่นี้ผมควรอยู่ มึงแก้เรื่องเซเบอร์หน่อยสัตว์ ไอ้เพื่อนเจอตีนป่ะ เอ้ย อาจา
Smart move, helping me like that.
เอ้ยเหรอ รู้กูเรียกกูอ่ะ
Now that's a ride!
มามามา ช่วยกูหน่อยเพื่อน เจ้าหมี อ้า เออ เออ
Gotta space it out.
โอ้ โดนสาวกระทืบ เพื่อนช่วยด้วย โอ้ย
Look at this!
ช่วยกูด้วย ไปแล้ว เพื่อนก่อน อยู่คนเดียวไม่ได้ เจ้าหมี ตามมากระทืบกูแล้ว ไอ้เพื่อนกูมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
Gotta space it out, friend.
โอ้ช้างช้าง
We're still friends, right?
ลา เฟิร์สวิน อ่ะกูได้ค่าเหรอ จริงดิ
Here you go, friend. That hit the spot.
กูอะ ไอ้เหี้ยการ์ดจอจะระเบิดไอ้สัตว์เกมอย่างนี้ จริงๆลง เอส เอส ดี ก็ได้นะแต่ นั่นแหละ ลงไม่ไม่ใช่ลงไม่เป็นดิ ลงเป็นแบบ
Let's go!
อะไรไม่รู้ เฮ้ยอะไรวะเดี๋ยวอยู่ใกล้ๆเพื่อนก่อนปลอดภัยเฮ้ยมาแล้ว ยังไง เออ เออ
Gotta space it out.
นั่นแหละไอ้เหี้ยค้าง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  การ์ดจอการ์ดจอระเบิดไอ้สัตว์โอ้โห ว้า แม่งล่อกูก่อนมันจะล่อกูก่อน มันตีกูอีก โอ้ยช่วยกูด้วย โอ้ย ไอ้เหี้ยล่อ เออเออแตก
It was not to be this time.
เออ เกมเหี้ยนี่อะไรวะเนี่ย
The shadow will surely begin to spread.
จาก
No hard feelings, friend.
แตกแล้วเพื่อนตีกันเองตีกันเองเออเออเออ แม่งหนีไปดูแล้ว เกมจอมยุทธจริงๆเหรอเนี่ย
Chug, chug, chug!
เกมเกมรอกันแล้วมุมกล้องนี้ โคตรทุเรศอ่ะบอกเลย ไปถึงกราฟิกเกมนะ เออปรับเลย
Portion to you in the next life.
แค่นี้แล้วกันจบ โอ้ ว่าโอ้โหโคตรทุเรศเลยภาพ พื้นเหรอ นี่ นี่เฮ้ยขอบคุณมากขอบคุณมาก จะล่อกันแล้วจะล่อกันแล้วเฮ้ยขอบคุณ
Ooh, helping me like that.
อะไรเรา
Nothing personal.
เอ้ยอะไรมาดิมาเออ มันช่วยแล้วเพื่อนไอ้ไง ไอ้ไง
Nothing personal.
ไอ้อะไรเวนวู้ฮู้ เออ
Barrel through.
ตีนมาเพื่อนเราเร็วเร็วข้างหลัง เร็วเร็วเร็ว
Your penance.
อ่ามาตีทีเลยเอายังไงจอมยุทธเออโดนลุมว่าโดนลุมนั่นไงเฮ้ยเก่งอยู่คนนี้เก่งอยู่เออเอาไป มา เออ ไม่ไหวละ นั่นไงเรียบร้อย
We're still friends, right?
เฮ้ย เยี่ยม อ๋อ gameplay เป็นอย่างนี้นี่เอง ชิบหายอ๋อ gameplay เป็นอย่างนี้นี่เอง ชิบหาย ว่าแม่งโคตรจะแหลก ดูดิภาพหน้าจอยังไงนี่อยู่เลย เอ่อผมไม่แนะนำให้ลงใน H H เอส ดี เอ้ยเอ้ยลงใน hard disk นะเพราะว่าถ้าลง hard disk นี่คือตัวอย่างอะ แล้วเกมก็ <laughs> โอเค ได้
Ha! You won't regret it.
ตามเราที่เห็นนะนี่กราฟิกยังไม่มาเลย สักครู่ไปปรับกราฟิกก่อน อ่ะผมกดอัดเล่นเน็ต <laughs> เน็ตขึ้นอย่างไง ไอ้เหี้ยมันโคตรกังแค่ไหนอ่ะคิดสภาพดูกับเกมอย่างนี้สองร้อยกว่าบาท นี่ซื้อมาตอนลด โอ้โห ได้คูปองไง ดูการปรับกราฟิก <laughs> ต้องบอกทุกคนก่อนนะว่า ไม่ได้ลงใน เอส เอส ดี เพราะฉะนั้นอย่าหาทำนะฮะ ถ้าคิดที่จะลงในฮาร์ดดิสก์ บอกเลยฮาร์ดดิสก์ลงถังขยะอย่างเดียวฮะ อย่าได้หวัง ลูก ลูก อ่า ลูกละพันสองพันเงี้ย เอาไปซื้อ เอส เอส ดี คุ้มกว่าเยอะ ขอเตือนไว้ก่อนเลย <laughs> ดูดิ <laughs> ดูดิ คือ
The shadow will shortly begin to spread.
คอม คอมอ่ะคอมผมเล่นไหวนะ อ่าแต่การ การเล่นในลงในฮาร์ดดิสก์เนี่ย ไม่โอเคอะ ไม่โอเคอย่างแรงเลย เขาเตือนไปแล้ว แต่ผมย้าย Steam ไม่ ได้ไง เพราะฉะนั้น
Here you go, friend.
ตามนั้นนะจ๊ะ อือ ทำอะไรก็ได้ เรื่องกู ไป เอาเป็นกระบองหงอคงเลย ไอ้ผมมาลองหนู
The shadow thickens.
เอ่อ หนูลองยาให้ว่าฮาร์ดดิสก์เนี่ย มันโคตรกังสุดได้แค่ไหนนะฮะสำหรับ ฮาร์ดดิสก์ที่มันโคตรจะกระจอกขนาดนี้
I want to believe you me.
ยังไม่ไปอ่ะคิดเอาอ่ะ <laughs> เดี๋ยวผมว่า
Charge! Hey, why am I the only one attacking?
เอ่อ จะเปลี่ยนจากเนี่ยไปลงเป็นฮาร์ดดิสก์ไม่ใช่ดิ ลงเป็น เอส เอส ดี ต่อแล้ว ส่วนอันชาร์จเนี่ย ผมว่าผมรู้สาเหตุแล้วนะ จะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเพื่อน เพื่อน เน็ตมันล้าง
Join the fray and I'll up your pay.
ค้างเน็ตมันค้าง ตอนนี้ ไอเวทเน็ตมันค้าง
They're hitting me! Stop it!
เออกูแตกเลย
ตายด้วยดาบของคุรุมิถือเป็นบุญของท่าน
ไอ้ เน็ต ดูดิ ไอ้เบอร์หนึ่งอะ เบอร์หนึ่งยังไม่มาเลย มันมารูดของกูแล้วหน้ายัง <laughs> ตายดีกว่าไม่ได้ทำงี้ เออ ละเศร้า เฝ้ากันหมดเลย แสดงว่า ไอ้ที่เล่นกันไหวเนี่ยลง เนี่ยแหละ ลง เอส เอส ดี กันเนี่ยแหละ อย่าหาทำนะ ฮาร์ดดิสก์อะ เตือนแล้ว แต่เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งยังซัดกันอยู่เลย หนีไปแล้วด้วย <laughs> เฮียเรียบร้อย กูว่าเรียบร้อย แตก <laughs> เออ ไป ก็ไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะ คงไม่ได้เล่นให้ดูหรืออะไรขนาดนั้น จะมาลองให้ดูว่า ไปเล่น พับจี เถอะนะ ด้วยความหวังดี <laughs> บาย